สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า คลิปที่แล้วนะครับผมได้ พาเพื่อนๆนะครับมาดูการก่อสร้าง ทางวิ่งแล้วก็สถานีบนถนนแจ้งวัฒนะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการก่อสร้าง เส้นทางวิ่งแล้วก็สถานี ของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับบนถนน ติวานนท์เริ่มตั้งแต่แยกปากเกร็ดนะครับเดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าไป ที่แยกแคราย ก็บริเวณเกาะกลางนะครับก็มีการสร้าง ทางวิ่งนะครับแล้วก็มีการติดตั้งทางเดินฉุกเฉินเป็นบางช่วงนะครับบางช่วงก็มี เสาทางวิ่งแล้วก็ติดตั้ง คานรองรับทางวิ่งไว้ ตรงนี้เป็นสถานีกรมชลประทานนะครับ ก็อยู่บริเวณด้านหน้าของโรงเรียนชลประทานวิทยา ก็มีการวางคานนะครับวางคานขวาง แล้วก็มีการติดตั้งนะครับคานพื้น น่าจะอยู่ในช่วงที่กำลังที่จะประกอบแล้วก็ติดตั้ง เพราะว่าเห็นมีบางส่วนนะครับก็มีติดตั้ง คานทางวิ่งแล้วก็ทางเดินฉุกเฉินไว้แล้ว นะครับมาเจออีกหนึ่งสถานีนะตรงนี้เป็นสถานีสามัคคีนะครับ ก็อยู่บริเวณใต้แยกสามัคคีนะครับแล้วก็คลอง บางตลาด นี่ก็มีการวางคานพื้นนะครับเป็นบางส่วนนะ ส่วนมากจะอยู่ด้านในนะครับคานพื้นอยู่ด้านในแล้วก็บริเวณรอบนอกของคานขวางนี่ก็ ยังติดตั้งไม่ไม่ครบ ก็อยู่ทั้งในส่วนชั้นชานชาลาแล้วก็ชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสาร จริงๆสถานีสามัคคีเนี่ยก็เริ่มทำอะไรก่อนนะครับมีการวางคานทางวิ่งก่อน แล้วก็ มีการ ติดตั้งเขาเรียกว่าทางเดินฉุกเฉินก่อนนะแต่ทำไมสถานีถึง ไม่ค่อยจะวิ่งเลยนะครับเรียกว่าไม่ค่อยจะคืบหน้าเท่าไหร่นะส่วนในตัวของสถานีนะครับ นะครับด้านตรงที่ผมผ่านมาก็เป็นนะครับช่วง แยกนะครับแยกสามัคคีนะ บริเวณตึกข้างๆก็มีการปรับปรุงนะครับให้เกิดความสวยงาม ในช่วงบริเวณถนนติวานนท์นะครับถ้าเป็นช่วงตอนเย็นนะที่ผมมาบ่อยๆนะโอ้โหรถติดมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะหนักๆในตรงแถวแยกสามัคคีเนี่ยหนักมากๆเลย เพราะว่าถ้าที่ผมดูนะมีการก่อสร้างแล้วก็มีทางวิ่งเนี่ยเขามีทางวิ่งน้อยนะครับท่านที่มองไม่มีสองช่องจราจรนะ ก็มาถึงสนามบินน้ำนะครับ เป็นยังไงบ้างนะ ก็ติดตั้งนะครับคานขวางไว้นะ ในเสาทุกๆต้นนะครับดูท่าทางว่า คานยังไม่ยาวเท่าไหร่นะน่าจะต้องมีการตอกเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็ไม่เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะ ก็สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับจุดเริ่มต้นก็อยู่ตรง สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับตรงแยกแครายนะตรงนั้นก็เป็นจุดเชื่อมต่อของรถไฟฟ้าสายสีม่วงด้วยนะครับ ก็ไปเชื่อมต่อกับสายสีม่วง แล้วก็เส้นทางก็จะวิ่งไปตามถนนติวานนท์ที่ผมมาเนี่ยแหละ นะครับวิ่งไปจนถึงห้าแยก ปากเกร็ดนะครับ ก่อนถึงแยกปากเกร็ดก็จะมีอุโมงค์แล้วก็ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็จะเบี่ยงขวาไปก่อนนะครับเบี่ยงขวาไป แล้วก็เข้าไปที่ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ วิ่งยาวไปจนถึง แยกหลักสี่นะครับตรงนั้นก็ลอดใต้ทางด่วนโทเวนะครับเป็นการลอดนะลอดใต้ทางด่วนโทเวนะครับ เส้นทางนะครับก็จะเบี่ยงเข้าไปทางซ้ายเข้าไปที่สถานีหลักสี่นะครับก่อนที่จะเบี่ยงเข้าเกาะกลางไปที่สถานีราชภัฏนะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ วงเวียน นะครับพิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับตรงนั้นก็ไป มีสถานี วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปที่เส้นทาง ถนนรามอินทรามุ่งหน้าไปตลาดมีนบุรีนะครับ ข้ามคลองสามวาเลี้ยวขวา ข้ามถนนรามคำแหงนะครับไปสิ้นสุดที่สถานีมีนบุรี ก็เป็นระยะทางที่ ยาวมากๆนะครับยาวมากๆเลยนะ สามสิบสี่จุดหก กิโลเมตรนะครับ มีทั้งหมดสามสิบสถานีเริ่มต้นนะครับ ก็มีส่วนต่อขยายต่อไปอีกนะครับในอนาคตนะ ตอนนี้ก็มาใกล้ๆกับสถานีแครายนะครับก็มีการวาง ทางเดินฉุกเฉินแล้วนะครับ รถไฟฟ้านะครับโมโนเรลนะแบบคร่อมรางเนี่ยแบบนี้นะครับ เขาก็จะ ไม่มีที่กั้นข้างๆนะครับก็จะมองเห็นตัวรถชัดเจนนะ นะครับตัวรถก็จะวิ่งเกาะอยู่บนคานทางวิ่งเป็นลักษณะโอบนะครับค่อมๆนะค่อมอยู่นะครับ บนรางชิ้นเดียวเลย นะครับ จะวิ่งกลับก็ไปอีก คานทางวิ่งอีกอีก ทางหนึ่ง นะครับสังเกตว่าจะมีสองคานนะครับก็วิ่งไปกลับ ก็มาถึงนะครับ สถานี แคราย มีการก่อสร้างการวางคานพื้นนะครับไฮเกอร์เดอร์เนี่ยนะก็ไปได้เยอะแล้วนะอันนี้ไปได้เยอะนะครับ ดูท่าทางก็ขึ้นไปวางก่อนนะเดี๋ยวก็จะเริ่มเรียง เป็นส่วนๆออกมานะครับอันนี้ก็ยัง รู้สึกว่าวางไว้เฉยๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานีแยกแครายนะครับ เขาอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงพยาบาลทรวงอกนะครับ แล้วก็ใกล้กับ แยกแครายนะครับ ตรงนั้นก็จะมีแยกแครายนะครับ มีถนน งามวงวานนะครับ ติวานนท์ก็ตัดกันอยู่ ช่วงนี้ก็มีแดดนะครับ ก็มีฟ้าครึ้ม ก็สลับงงไปหมดนะฮะ เดี๋ยวฟ้าครึ้ม เดี๋ยวมีแดด เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนนะ ก็เป็นช่วง เรียกว่าปลายฝนต้นหนาวนะครับ อากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรียกว่ายังไม่เข้าที่ ก็นำมาฝากกันนะครับ เส้นทางวิ่งแล้วก็ตัวสถานีของรถไฟฟ้าสายสีชมพูในช่วงถนนติวานนท์ ก็ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์และแชร์นะครับ หรือให้การอุปการะโดยการสมัครเข้ามา ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ